สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ออกมาเห็นมิ้มฮังหนึ่งเนาะครับ เห็นอยู่กลางกอไผ่เลยครับ แต่บ่รู้ว่าสิมีน้ำหวานบ่นะครับ มันเริ่มมิ้มหน้านี่เริ่มสิบ่มีน้ำหวานแล้วเนาะครับผม เดี๋ยวเราจั่งค่อยไปลุ้นนำกันเลยครับว่าสิมีหัวน้ำบ่สิบ่มีหัวน้ำ
วันนี้เราก็ได้ลมควันเข้าไปแล้ว เพื่อให้ผึ้งมันตื่นตัวนะครับผม
แล้วแล้ว
เมื่อมันไม่ตื่นตัวมันก็จะดีดออกมาแม่นว่าน่ะออกมาออก
ก็จะออกมาใส่คลุมตา
โอ้น้ำหวานเต็มเลย ให้มันสะดุ้งครับ เป่าควันใส่มันสะดุ้งแต่เป่าบ่ฮอดดอกอยู่สูงกว่า เราก็เลยใส่ไม้เสียบขึ้นไป ต่อไปก็ หาทางขึ้นไปเอาครับ ไม่ได้งานแห่ง บ่อยากดอกโคตรหลายเป็น โอ้หาทางขึ้นนั่นได้เลย
สู่เขา
นี่ครับชีวิตบ้านเด็กบ้านนอกหากิน น้ำคงน้ำปลา หากินของตามฤดูกาลครับผม แต่ตอนนี้ขึ้นไปทางไหนเลยมันนี่ไง
<laughs> โอ้ย มันเคยไฟใหม่มันบ่นี่
อ้าว
เป็นยัง อ่า
โอ้ อยากจะบอกว่า มันมีงานจับเลย โอ้ โอ้ เอายากเอายาก ดูกันใกล้ๆนะครับ น้ำหวานปิดตาสวยครับผม โอ้มือบังมือบัง นี่ครับผมน้ำหวาน สวยๆนะครับ พอคนเสียมันแล้วครับหดตัวแล้ว ห้างกลางพ่อกินครับ ขาวๆเลย โอเคครับเดี๋ยวตัดลงไปข้างล่างครับผม ข้างเทิงนี่งามไม่ไหล เมื่อยครับก็ขอมาหอด
โอ้คนดีครับ เราต้องแต่งตัดกิ่งหน่อยจริงๆครับหลายกิ่งโพดแต่เราก็ตัดออกมามันก็จะแตก เดี๋ยวบ่งามครับ
ได้เวลาแล้ว โอ้ยนี่มือของตัวละ อืม มาแล้วครับ แล้วก็
ว้าว ลงมาแล้ว
จะเหลือกันมั้ย ลงมาแล้วครับ นี่ น้ำหวานสวยๆเลย นี่ครับผม น้ำหวานติดตาครับ เดี๋ยวเรามาขอแม่กันออกครับ